รัฐบาลไต้หวันเริ่มใช้สิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยดิจิทัล โดยเผยแพร่ข้อมูล โดยเฉพาะเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดวิทยาและสุขภาพในประเทศ นอกเหนือจากการเปิดเผยบันทึกและเนื้อหาการประชุมแก่ประชาชน นักวิชาการชี้ว่าแนวทางของรัฐบาลในการนำหลักการเปิดเผยข้อมูลไปใช้ สะท้อนถึงความเพลิดเพลินในระบอบประชาธิปไตย และความโปร่งใสกับพลเมืองของตน ไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งจีน ที่ดำเนินตามแนวทางปกปิดข้อมูลจากพลเมืองของตน โดยเสริมว่าแผนการเปิดรัฐสภาที่นำโดยผู้บัญญัติกฎหมายฟรีดี้ลิม และเทคโนโลยีดิจิทัลที่รู้จักกันในชื่อ Civic Tech เปิดตัวโดยรัฐมนตรีดิจิทัลไต้หวันเข้าสู่ระบบของรัฐบาล ไม่เพียงแต่แสวงหาความเปิดกว้างและความโปร่งใส แต่ยังต้องการให้พลเมืองของตนมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตของไต้หวันด้วย พวกเขายังระบุด้วยว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการช่วยเผชิญกับโรคระบาดครั้งใหญ่ เนื่องจากจะช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถติดตามและติดต่อพลเมืองที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และสร้างรายชื่อผู้ที่อาจจะติดเชื้อโดยการติดต่อ ซึ่งจะช่วยให้รัฐบาลสามารถจัดการกับเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ และทำการทดสอบแยกกักและกักกันโรคได้มากขึ้น
呃，台湾跟中国是完全不一样的。
หมอชีวเคมีรายหนึ่งบอกว่าไต้หวันแตกต่างจากจีนมากไต้หวันนั้นเป็นเสรีนิยมและเป็นประชาธิปไตย
台湾是自由民主，那中国是威权。我们有的是digital democracy，那
อย่างไรก็ตามจีนก็เป็นเผด็จการเมื่อเร็วๆนี้ในไต้หวัน
它是一个数位民主。
สมาชิกสภานิติบัญญัติฟรีดี้ลิมได้เสนอกฎหมายเกี่ยวกับความโปร่งใสของรัฐสภา
那中国的话，它是数位威权。那在台湾的话，
จึงสามารถเปิดเผยบันทึกและเนื้อหาของการประชุมบนแพลตฟอร์มสาธารณะ
呃，最近像是呃 Freddy Lin，就是林昶佐，
สำหรับชาวไต้หวันแล้วทั้งเคเบิลทีวีและโทรทัศน์ช่องรายการต่างๆ
呃，他就是提议要做一个就是国会公开透明的
ก็เพื่อให้ประชาชน รับทราบข้อมูลล่าสุดที่มีการประชุมของกฎหมายในสภาหยวนได้ทันที
的法案，然后让所有立法委员在立法院开会的会议记录跟内容可以公开在平台，让民众可以了解。那像我们。
ด้านพนักงานโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบอกว่าฉันคิดว่านโยบายนี้ของรัฐบาลมีประโยชน์
我认为政府这个政策是很不好的，因为它可以追踪每一个人
เพราะสามารถตรวจพบร่องรอยการเดินทางไปช้อปปิ้งและสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทันที
去购买东西的路径，这样如果有人得COVID 十九的话，
ดังนั้นใครที่เคยสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
就可以知道他路过哪一个点，我们就可以用这些点
จะสามารถติดตามและกักตัวได้ในที่สุด
去追踪他接触过的人进行隔离。
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์